สิงโตครับ
ครับ
ครั้งที่แล้วเนี่ยพ่อก็ไปอัลตราซาวด์มาแต่สิงโตก็ไม่ได้ไปอยู่ดี
ค่ะ
เพราะสิงโตติดเรียนพิเศษอดเลยไม่เป็นไรเนาะครั้งหน้าอยากไปไหม
จ้า อยาก
อยากไปครับแต่ว่าคุณหมอเขาก็บอกอีกแล้วอะ ว่าอาจจะเป็น ผู้หญิง แล้วถ้าเป็นผู้หญิงสิงโตทำไงอะ อยากได้น้องผู้หญิงหรืออยากได้น้องผู้ชายครับ
ผู้ใหญ่
อยากได้น้องผู้ชายทำไมอยากได้น้องผู้ชายจังเลย
ก็มาเตะบอล
อ๋อจะมาเตะบอลคู่กันเดี๋ยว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 เรานั่งคุยกันตั้งนานแล้วเนี่ย
ด้วย
ใครเนี่ย
แม่
โอ้ เนี่ยครับน้องๆที่หลายคนถามมาว่า แม่สิงโตคนไหนนี่ครับวันนี้ออกมาแล้ว
คนนี้ครับ ตัวจริงนะคะแม่สิงโต
แต่ความจริงแม่สิงโตเนี่ยเขาออกมาหลายเทปแล้วนะที่เล่นเป็นน้องดาวตอนโตครูเป็นสีแล้วก็เทปอะไรอีกอะ
อ่า แล้วมีอะไรอีก
ไม่มีละมีเทปเดียวที่แม่ออกแม่ก็เป็นคนอายกล้องเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีนิดนึง มีนิดนึงเบื้องหลัง
อ๋อตามเบื้องหลังต่างๆเนี่ยก็จะเห็นแม่ปั๊บปั๊บแบมแบม
เวลาแต่งตัว เห็นแขนเห็นแว่น
น้องๆว่าสิงโตหน้าเหมือนใครสิงโตว่าสิงโตหน้าเหมือนใครครับ
โตดูดิสิงโตหน้าเหมือนใคร
หน้าเหมือนใคร สิงโตว่าสิงโตหน้าเหมือนใครลูก เหมือนทั้งคู่ใช่อืมสิงโตก็เลยอยากได้น้องผู้ชายมาเตะบอลด้วยไงอืมแต่หมอเขาบอกว่า วันนี้
แต่วันนี้
หมอเขามองไม่เห็นเลย หมอเขามองไม่เห็นเลยว่าอ่าเป็น
จูโมจูโมอยู่เลย
ใช่ จุมูจุโมอะไรอ่ะ
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
ไม่เห็นถุงไข่ ไม่มีไข่
เพราะเจียเหมือนเห็นเป็นผู้ชาย
เออ
เห็นเพศเลย
เออ แปลงเพศ ไม่มีถุงไข่
ผู้หญิงหนูเห็นอยู่
ไม่มีไข่ ผู้ชายก็ต้องเป็นไข่
ตรงไหนรถคะพี่
นี่เขายกฝ่าเท้าให้เราดู
บวมมาก
ก็ ยัง ไม่ชัดเจนทีเดียวนัก ในเรื่องเพศ เพราะหนีบขานะฮะหนีบขา ดูจากตรงนี้โอกาสเป็นผู้หญิงจะเยอะหน่อย ถ้ามีร่องมีร่องอยู่ตรงกลางไม่เห็นถุงไข่ ขายังหนีบเกินกว่าที่จะตัดสินใจว่าผู้ชายผู้หญิง
หมอกำลังสงสัย
หมอกำลังสงสัยว่า
เอ๊ะ
ใช่หรือเปล่า
บางทีก็เหมือนผู้หญิง
อืม
นี่จูจูอี
บางทีก็เหมือนผู้ชาย
หมอบอกบางทีก็เห็นจูมุจูมุ
อืมเนี่ยหมอเขา stop ดูหลายร้อยรอบมากเลยนะ เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวหยุดพอพ่อจะบอก เอ่อดูไปเรื่อยๆก็ได้คุณหมอเดี๋ยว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 ผมขอดูให้ชัดเจนก่อนครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
สิงโตดูสิ
หมอก็ดูแต่สิงโต
ขา
สิงโตดูออกไหมครับเนี่ย
อ๋อครับ
อืม
เฮ้ยเป็นหมอเหรอครับ
ใช่ครับ
จริงครับ
เป็นหมอเหรอครับ
จริงครับ
เอาไหนชี้เห็นอะไรมั่งเห็นอะไรของน้องมั่ง
อ่ะไงชี้เห็นอะไรบ้าง
นี่ไงหัวน้อง
เออมีอะไรอีกครับ
มุจูน้อง
ไม่ไม่ หมอก็ยังไม่เห็นเลยน้องจะเห็นได้ไง
แล้ว แล้วน้องก็เล่นทายา
เล่นท่ายากอีกแล้วเออ
เล่นยังไงท่ายาก
เล่นท่ายากอีกแล้วคีโบ
ไปจะทิ้ง
อืม
คืออะไร
นะ
ท่ายากของสิงโตคืออะไรครับ
เออ
จัวจัง
คือ ไหนน้องทำยังไงมั่ง
อ้าวลืมถามเลย
อ๋อน้องยกขาอย่างเงี้ยเหรอ
พ่อลืมถามเลย ตัวว่าแม่สวยไหม
ไม่
พ่อก็ไปตรวจไอ้นี่มากับแม่ เขาเรียกว่านิตตี้รู้ปะคืออะไร
นิฟตี้นิฟตี้
นิตตี้ ก็คือนิสตี้นิฟ
นิฟตี้เออ
นิฟตี้ก็คือการตรวจว่าเด็กมีโอกาสเป็นดาวน์ซินโดรมหรือไม่นะครับ
หรือ
สำหรับผู้หญิง
มีโอกาสเป็นลิสีดวง
เฮ้ยไม่ใช่สำหรับผู้หญิงที่มีอายุสามสิบห้าขึ้นไปอาจจะต้องตรวจอย่างนี้ทุกคนไงครับแต่แม่ก็ไปตรวจมาแล้วและแม่ไปตรวจมาผลปรากฏว่าไงรู้ไหม
ไม่มี อ่า
บอกคุณว่า
ปรากฏว่า
สิงโตรู้จักว่าดาวน์ซินโดรมเป็นยังไงรู้จักไหมครับ ก็คือเด็กอาจจะพิการทางสมองหรือว่า
อาจจะมี ความผิดปกติบางอย่าง
ในร่างกายอะไรเงี้ยก็จะช้าๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อาจจะมีพัฒนาการช้า
อืม
พูดช้า น้องอาจจะเดินช้า
ผู้ชายอะไรบูดชา
ก็ไม่เสมอไปก็ไม่เสมอไปมีหลายเคสมีหลายกรณีมากเลยแล้ว สิงโตรู้ไหมผลได้แล้วผลการตรวจนิตี้ได้แล้ว
เฉลยแล้วเราจะมาเฉลย เออเออเออ
สรุปแล้วน้อง
เป็น
มีโอกาส
เป็น
ต่ำมากเลย
ไม่บอกเป็นอะไร
ต่ำมากเลยไม่เป็นดาวน์ซินโดรมสิงโตก็จะได้มีเพื่อนเตะบอลได้เต็มที่แล้วรู้ป่ะ
ไปต้องหัวแตกเลยเหรอ
โอ้โหจะไปเตะน้องขนาดนั้นเลยหัวแตกเหรอแล้วที่สำคัญ ใบเนี้ยมันบอกด้วยว่า
นี
นี่ครับใบตรวจนิตี้
่นี่มาแล้วมาแล้ว
นี่ครับ
ผลตรวจเลือดของนิฟตี้นะคะ
ผลตรวจเลือดของแม่ครับผม แล้วมันบอกด้วยว่าเป็นเพศชายหรือเพศหญิงชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมอไม่ต้องดูแล้วทีเนี้ยอันนี้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อะไรอะ
อยากรู้จริงเหรอ
อยากรู้ว่า
อ้าวไม่บอก
อยากรู้ลองตั้งชื่อน้องก่อนน้องชื่ออะไรดี
ขี้หมา
ได้
แมว
สิงโตกับขี้หมาเนี่ยนะ ไม่เอาสิ
สิงโตกับโถส้วม
ได้ครับสิงต่อไปเรียกน้องสิงโต
แต่ก็คล้องจองดีนะ
เดี๋ยวเขาก็เรียกน้องโถส้วมหรอก
ลีโอ
สิงโตกับโถส้วม
ลีโอเหรอ
ไมโล
เอางี้ดีกว่าให้เพื่อนๆช่วยตั้งไหม
เอาชื่ออะไรดี
ไมโล
อืมรู้แล้วเหรอผู้หญิงผู้ชาย
เออ ถ้าเป็นผู้หญิงอะผู้หญิงน้องไมโลรู้เหรอผู้หญิงผู้ชาย
คิสเซอร์คิสเซอร์
คิสเซอร์ตัวอะไรคิสเซอร์
ก็ชื่อมัน
ชื่อ
คิสเซอร์คิสเซอร์
อ่ะ
อ่ะเฉลยยัง
เฉลยให้สิงโตดีกว่าโอเคไหมแม่พึ่ง
เอายังโตอยากรู้ยังครับ
แอบรู้มากที่สุดในจักรวาลของโลกของโลกของโลกเลยครับ
เอาเอาอย่างนี้ดีกว่า
สะกดตามพ่อ
สิงโตอยากได้ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
อ่ะสะกดตามพ่อ
ผู้ชาย
M
M
A
A
L
L
E
E
อ่านว่าอะไร อ่ะ
อะไร
M A
L
L
แมน
E เอ้ย อยู่โรงเรียนไหนเนี่ย อย่าบอกเขานะ
male male
เมล
male
เมล
male ผู้หญิงผู้ชาย
เมล
ผู้หญิง
เฟล
เฮ้ยผู้ชาย
ตัวลอง search จาก Google ก็ได้
อ่านสิ ไหนสะกดเมลแปลว่าอะไร
ผู้หญิงผู้ชาย
หืม
search เป็นเหรอโธ่ ผู้หญิงผู้ชาย อยากอยากได้คำตอบจุ๊บก่อน จุ๊บก่อน
อ้าวแล้วแม่ล่ะ
ถามแม่ที่ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงผู้ชาย
เอาแล้วนะอยากรู้จริงเปล่า จุ๊บอีกทีนึง ผู้ ผู้
ผู้ ผู้
ผู้ จูมูจูมู สิงโตทายถูกไหม
ดีใจขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ดีใจดีใจเพราะว่าอยากได้น้องอะไรคะผู้หญิงผู้ชายอยากได้ผู้ชาย
ชาย
ผู้ชายสรุปแล้วเป็นผู้ชายนะครับผมก็
ให้ช่วยตั้งชื่อไหม
ให้ช่วยตั้งชื่อไหม
ลองให้เพื่อนๆช่วยตั้งชื่อไหมว่าสิงโต
เพราะว่าตอนนี้พ่องงมากเลยพ่อจะใช้
จะคู่กับอะไรดี
ชื่ออะไรดี
สตอ
ฮะ
สตอ
สตองโอ้สิงโตกับสตอง
สตอสตรอเบอรี่
ไม่ใช่สตอง
สตรอง
สตองแปลว่าอะไรสตรองแปล
สตรอง
ก็
ว่าอะไร
แปลว่าอะไร
เจ้าป่าไงเจ้าป่าสตอก็เหมือนกับเจ้าป่าไง
อ๋อ
อ๋
แข็งแรง
โอ้โหสุดยอดโอ้ก็พอได้นะ
อ เออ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 อ่ะเดี๋ยวลองดูว่าเพื่อนๆมีไอเดียตั้งชื่ออะไรไหมครับเพราะ
อ่า
ตา
ผมตอนนี้ยังคิดไม่ออกว่าจะตั้งชื่ออะไร
ตา ตาตา
นึกไม่ออกเลยว่าสิงโตจะคู่กับน้องอะไรดี
ตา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 
ครับผม
นะคะ
ตาตาตา
ก็เดี๋ยวรอติดตามน้องสิงโตต่อไปดีกว่าแล้วก็อย่าลืมติดตามน้องสิงโตเหมือนเดิมนะครับผม
โอเค
สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเห็นแม่พึ่งแล้วนะครับนี่แม่พึ่งแม่พึ่ง
ตัวจริงเสียงจริง
โอโอเค โอ ดี Second โอ ดี สี่มิติ Surface โอเค เช็คเครื่องพร้อม เตรียมพร้อมลูกหนึ่งสองสามอย่าเอามือมาบังเอามือออกไปดูที่แปะปิดหน้าเลย เออวิ่ง นะ เอามือออกสิลูกเอามือออกเอามือออกให้หมด เอามือมาบังเนี่ย น่าจะเห็นไหมล่ะเนี่ยสามสองหนึ่งศูนย์สามสองหนึ่งศูนย์ go เห็นหน้าไหมครับ
อืม
เห็นอยู่ด้านหนึ่งเนาะ
เห็นอันนี้ตะแคงข้างเลย
เห็นจมูกนะฮะใช่ ตัวนี่ขา ข้างในด้านไหนนะมือนะฮะนะ โอเค